นี่อันนี้จะเทาออกเทาเขียวเขียวลายแบบนี้
นี่สูตรที่สวยว่าสวย
อันนี้จะเป็นแบบนี้
คลาสสิก
เป็นไง ห้องสีเหลืองผ้าม่านสีน้ำเงิน ที่นอนสีเขียว พี่หนูชอบอันนี้อันนี้มีแค่ลายสีนี้เหรอคะ
เนี่ยค่ะถ้ารุ่นนี้ก็จะมีลายสีเขียวนี้แล้วก็สีม่วง สีม่วงก็จะเป็นตามที่โชว์แล้วก็อันนี้เป็นสีน้ำเงิน
อันนี้ปกติราคาเท่าไหร่นะคะ
สามพันเก้าเก้าสิบเหลือพันหกเก้าสิบ
อืม แต่มันนุ่มอยู่นะ
นุ่มมากเลยนะรุ่นนี้ขายดีมากเลย
ไม่มีสีดำเหรอคะ
สีดำไม่มีจ้ะ
เทาสวยสีเทาไม่มีอ่ะ
ถ้าเป็นสีดำจะเป็นอันนี้อันนี้สวย
เอาสีเขียวอันนี้ก็ได้ หรือว่าชอบที่ชอบสีเขียวทุกคนชอบอันเนี้ย
เข้มก็จะเป็นน้ำเงินนะคะ
สีอะไรอ่ะ
เป็นน้ำเงินอีกเรื่อง
สีฟ้านี่ก็สวย
สีเขียวอ่อนๆเอาอะไรลาย อันนี้เหรอ แล้วแต่ชีวิตนี้ฉันจะซื้อสีอะไรก็ได้จ้ะ พี่เต้ยได้หมอนยัง
นี่สี
อยากได้ล้วน
เออสีล้วนน่ะสวย
เอาสีน้ำเงินอันนี้ผ้าแบบนี้
สีไม่สวยจัง
เอาสีน้ำเงินดีกว่าจบ
มาดาม
อุ้ยถ้าจริงเหรอสวยอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
หลักร้อย
หมดจริงเหรอ นี่ผ้าจะเป็นแบบนี้ พี่คะผ้าเหมือนกันใช่ไหม ลายนี้ก็สวย อันนี้กับอันนี้อันไหนดีกว่า
ผ้าตัวเดียวกัน
ผ้าตัวเดียวกันเลย
ใช่ผ้าแบบเดียวกันแต่ว่าอันนี้ผ้านวมมันจะบางกว่า
อันนี้หนากว่า
อ่าใช่ค่ะ
หนูเอาสีน้ำเงิน
นี่สีนี่สวย
สีนั้นแหละ
สีเทาดำเนี่ยนะคะ
อันนี้เทาดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาสีเทาดำ เนี่ยพี่เอ็กซ์หนูเอาสีเทาดำดีกว่า
ไหนไหนไหนขอดูรูปหน่อย
นี่ มีลายไหม
แต่ผ้านวมมันจะเป็นทูโทนอีกด้านหนึ่งสีเทาด้านหนึ่งสีดำ
อ๋อได้อยู่
ได้ไหมได้
สวย
มันก็จะมืดมืด
ใช่มันจะมืดจะทำให้
ก็ได้อยู่
มันจะไม่ค่อยสว่างหรอ
มืดมืด เอาหมอนด้วยไหม
ฮะ
เออหมอนข้างเอาไปด้วยสิ
หมดข้างไหม
ซื้อไปเลยทีเดียวให้มันจบจบ
แล้ว
เอากลับไงอ่ะแล้วแต่
จะได้ แฟนคลับจะได้ โอเคว่าเออเขาอุตส่าห์ให้มา
<laughs> นี่หมอนอันนี้เหรอ หนูมีหมอนแล้วเอาหมอนข้าง
ซื้อให้กิติ
แหมเรียกกิติให้หนูซื้อให้
ให้มาดามถ่ายเลย
เอาได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะได้ได้ แพงปะ
ก็หมอนห้อง
หลักร้อย
สองแปดเจ็ด
เอาไปลูกหนึ่ง
เอาเหรอ
เอาซาตินหนึ่ง
อุ้ยสองร้อยกว่าบาทเอง
อันนี้เป็นการไรฝุ่น
ใช่ผ้ากันไดฝุ่นค่ะค่ะใช่ใช่เดียวกัน
เอาแล้วไม่เอากระไรฝุ่นอ่ะ
แล้วการไรฝุ่นแล้วอันมันเกี่ยวอันนี้ไม่เหมือนกันเหรอ
อันนี้ตัวผ้าหุ้มมันจะเป็นกันไรฝุ่นค่ะอันนั้นเป็นไรฝุ่น
อ๋อแพงงั้นเท่าไหร่
อันนี้สองร้อยแปดสิบเจ็ด
แล้วแล้วหมอนข้างเอาไปกอดบนห้องนี้
ต่างกันต่างกันห้าสิบบาท
มันจะมีฝุ่นแต่
มีปอบยังอ่ะอ๋อปอบมี
มีแล้วไง
บอกไปแล้วแล้วก็เอาอันนี้ไป
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ใบเดียวเหรอ
พอ แล้วนอนคนเดียวอ่ะ
หมอนหมอนมียัง
หมอนมีแล้วเอานี่ดีกว่าเอาตู้ด้วยปะเป็นชัก
มามอไซค์อ่ะ
มาเอาใส่อ่ะ
ที่ถูพื้นมียัง
อย่าง ใน เอฟ ซี ให้เงินมาละก็ต้องก็ต้องเอาหน่อยดิ เอฟ ซี ให้เงินมาเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ดู
แล้วขาดอะไรนะเครื่องดูดฝุ่นเหรอ
เอาเบอร์ค่ะห้องมีนิดเดียวเอาเครื่องดูดฝุ่น
เครื่องฟอกอากาศ บอกบอกให้
ไอ้นั่นไหนอ่ะที่ตักขยะเนี่ย มันใหญ่ไปอ่ะห้องเล็กนิดเดียวเอง ไปละได้ผ้านวมละคืนนี้นอนสบายละ ไปแล้วนะจะโอนเงินละนี่ไงซื้อแล้ว ซื้อแล้วนะนี่ คนที่โอนมาให้อ่ะ ซื้อละโอนนะคะ
ทำได้เลยใช่ไหมคะ
ค่าชำระเลยหมอนด้วยหมอนลูกกันเท่าไหร่คะ เรามีรถมอไซค์อยู่ละ
ลูกเข้าไปเดินข้างในก่อนไหม
ได้
อันนี้ฝากเขาไว้เขาไปกี่โมงอ่ะ
สองตุ้มจ้า
นี่โมงละ เพิ่งสองทุ่มอีกชั่วโมงหนึ่งได้อยู่
พันห้า ร้อยถ้วน
อันนี้พันห้าเหรอคะ
อันนี้ก่อน อันนี้เท่าไหร่ ห้าร้อยเก้าสิบ
อันนี้พันห้าร้อยครับ
หมดสามชิ้นนะคะ นี่เดี๋ยววันการไหมคะ
ศูนย์เก้าเก้ามีป่ะ
ไม่มี
เก้าเก้าจ้ะ
สี่หกสาม หกหกสี่สี่
สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า
โอเค โอนแป๊บหนึ่งนะทั้งหมดสองพัน หนึ่งนะทั้งหมดสองพันกว่าบาท
สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า
โอเค โอนแป๊บหนึ่งนะทั้งหมดสองพันกว่าบาท หนึ่งนะทั้งหมดสองพันกว่าบาท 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 ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวผมขับรถไปรับมาเลยพี่ช็อก สแกนประมาณล้านรอบแล้ววันนี้ ใครที่ให้มาแล้วไปไปซื้อผ้านวมมาซื้อแล้วนะเดี๋ยวคืนนี้เราจะมาไลฟ์นอนด้วยกัน อืมอืม เห็นยังเห็นตามแล้วนี่ ไปหนูฝากไว้ก่อนได้ไหมคะ นี่ใช่ไหม เอาไปติดไว้ไป ทุกคนหนูซื้อมาแล้วนะเรียบร้อยเห็นไหม ซื้อได้แต่ละอย่างเลยสำหรับคนที่สนับสนุนอ่ะ
ขอบคุณแฟนคลับ
ขอบคุณแฟนคลับอ่ะ ซื้อหมอนให้พี่เขาไปแล้วเมื่อกี้สามร้อยกว่าบาทเขาอุตส่าห์พามาเว้นมา ซักก่อนไม่ซักแล้วมันเป็นมันเป็นของมียี่ห้อไงมันอาจจะไม่คันก็ได้เดี๋ยวลองนอนคืนก่อน โอเคปะ ต้องซักปะ ไม่ต้องซักหรอกเราเป็นคนสะอาดอยู่แล้วตอนนี้น้ำยังไม่อาบเลย จะไม่ซักอ่ะจะนอนวันนี้เลยอ่ะ คันค่ะหนูจริงเหรอซักก่อนแม่ ซักผ้าปูได้ปะผ้านวมไม่ต้องซัก ใช้ได้เลยเออ พี่เขาบอกว่าใช้ได้เลย อ่ะอาบน้ำแล้ว ทุกคนหนูขอบคุณมากมากนะไม่คิดเลยว่าจะมีคนโอนเงินมาให้ซื้อผ้าปูที่นอน ขอบคุณมากเลยนะแล้วก็ไม่ต้องโอนมาแล้วนะได้ของแล้ว
นี่ที่เราจะไปอ่ะ
นี่ไง
สวิตเซอร์แลนด์
ยังไม่มีทีวีเลย
นี่ นี่ผมว่าวันนี้นี่ภาพปูเดี๋ยวพรุ่งนี้ทีวี
ตลกอ่ะยังไม่มีทีวีเลย พักก่อนนะทีวีไม่ค่อยได้ใช้ค่ะไม่ไม่ดูหนังอย่างเงี้ยเราเป็นนางเอกแล้วเราไม่ต้องดูหนัง ขาดอะไรอีกอย่างไม่ขาดแล้วค่ะมีครบแล้วแต่หมายถึงว่าผ้าปูยังไม่มีผ้าปูซื้อมาผิดไซส์ไงซื้อมาห้าฟุตแต่ที่นอนมันหกฟุต ต้องมีแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้วขอบคุณทุกคนมากนะ
เอาดอกไม้แฟนคลับ
ชอบหนังมาก ทุกคนอยากได้พวงมาลัยไหม อยากกินทุเรียนปะ กินดิ เอาแล้วจะปูอะไรอยากกินน้ำพริกปักดิ
เออวันนี้ไปกินทุเรียนกันไหม
ที่ไหนอะ
ในซอยบ้านเราอ่ะ
มีเหรอ
มีโลนึงไม่แพงด้วย
แพงไหม
กินไหม วันนี้
อ่ะปักให้แล้วน้ำพริก เอาดิขาดอะไรอีกไม่ขาดแล้วครบแล้วค่ะไม่มีแล้วอย่าโอนเงินมาให้อีกนะพอแล้ว มะม่วงหวานมันไหนครับมะม่วงหวานนั่นคืออะไรอ๋อมาหมามองว่าเหมือนนั้นยังไม่ไปครับพี่บ้าว โอนค่าถูกเรียนใจเย็นๆไม่เอาแล้ว อย่าโอนมานะใจเย็นๆ
อย่าโอนมานะปักหมุดปักหมุดไปแล้วอย่าโอนมา
อย่าโอนมานะ
อย่าโอนมานะปักหมุดไว้แล้ว
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ อันนี้ก็สดนะ
มาโซ
ป๊าป๊าไม่อยู่ค่ะป๊าป๊ากลับบ้านแล้วเสียใจอ่ะ
อยู่แต่
ป๊าป๊ากลับไปขายทองละ
บัดดี้ อยู่แต่บัดดี้ป๊าป๊า
อยู่แต่บัดดี้ป๊าป๊า พี่พี่โอม พี่โอมทำงานค่ะไม่ได้เจอพี่โอมเลย พี่เอ็กซ์จะซื้ออะไรไหม
ก็ดูดู คืออะไรวะ
ไม่มีเบ็ดจะหมดแล้ว
เราสเปรย์ฉีดห้องไม่ใช่เหรอ
นี่ทุกคนเดี๋ยวหนูวางไลฟ์ก่อนนะแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวตอนกลับอ่ะเดี๋ยวจะมาไลฟ์ดูว่าจะขนกลับยังไงโอเคไหมเดี๋ยวเบ็ดหมดเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อของแป๊บนึงนะ บ๊ายบายเดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมาไลฟ์อีกตอนขี่รถกลับบ้าน โอเคนะ เบ็ดหมด